ครับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่คอกวัวเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะ มาแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ใช้ทุนน้อยนะครับใช้ทุนน้อยลดต้นทุนนะครับแบบผมนะครับนี่ ตอนนี้นะครับคอกวัวของผมนะครับคอกวัวของผมก็คลอดนะครับหมด ทุกตัวแล้วนะครับในปีนี้นะครับในปีนี้ได้ลูก สี่ตัวนะครับลูกสี่ตัวนะครับ ลูกชายสามนะครับลูกสาวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับกำลังจะเดินเข้าคอกกันนะครับผมเลี้ยงอยู่ในสวนลำไยนะครับ เรื่องหญ้าหญ้าผมก็ เกี่ยวให้นะครับ เกี่ยวให้ตัดให้แล้วก็ เสริมด้วยฟางอัดก้อนนะครับฟางอัดก้อนก็เป็นของเราเองนะครับ แค่จ้างมาอัดนะครับจ้างมาอัดก็ก้อนละสิบกว่าบาทนะครับนี่ นี่ นี่ก็ มาถึงคอกแล้วนะครับนี่เขาจะรู้ของเขาเองนะครับเขาจะรู้ของเขาเอง นี่ เดี๋ยวเขาจะเดินเข้าคอกของเขาเองนะครับ แม่ขาวพาลูกเดินเข้าคอกละนะครับ นี่ ก็หลังจากที่หลังจากที่วัวของเรานะครับ ในปีนี้นะครับคลอดหมดแล้วนะครับที่เราผสมไว้นะครับ ก็ปลอดภัยนะครับปลอดภัยสมบูรณ์ทุกตัวนะครับสมบูรณ์ทุกตัว หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้หลังจากที่เขาคลอดแล้วผมทำอะไรบ้างนะครับผมทำอะไรบ้าง ก็คือพอคลอดเสร็จนะครับพอคลอดเสร็จ ได้สักลูกเขาได้ประมาณสักเดือนนะครับผมก็ถ่ายพยาธินะครับถ่ายพยาธิแม่เขานะครับให้ แบบฉีดก็ได้นะครับแบบฉีดก็ได้หรือว่าแบบ เป็นเม็ดก็ได้นะครับแต่ผมเลือกแบบเป็นเม็ดนะครับยัดใส่กล้วยนะครับป้อนเขานะครับป้อนเขา แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์รวมทั้ง แม่สาวด้วยนะครับแม่สาวด้วยแล้วก็ จะมีตัวผู้สองตัวนะครับวัยวัยหนุ่มนะครับผมก็ถ่ายพยาธินะครับหมดแล้วนะครับมีแต่ลูกเขานะครับลูกเขาที่ได้ หนึ่งเดือนก็มีนะครับแล้วก็ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนก็มีนะครับที่คลอดปีนี้นะผมก็ยังไม่ได้ถ่ายให้เขานะครับ ยังไม่ได้ถ่าย อรอให้เขา โตอีกสักหน่อยก่อนนะครับผมถึงจะถ่ายให้เขานะครับนี่ ก็อ้วนทุกตัวนะครับอันนี้ก็เลี้ยงลูกอ่อนนะครับนี่นี่ลูกเขานะครับลูกเขาอันนี้ก็แม่สาวนะครับแม่สาวอ่าแม่สาว อ่าแม่พันธุ์แล้วก็แม่สาวนะครับแล้วก็อ่า ตัวผู้ที่เป็นหนุ่มนะครับผมถ่ายพยาธิหมดเลยก็เหลือแต่ลูกเขาสี่ตัวที่คลอดใหม่ผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ อ่าแล้วก็อ่าถ่ายพยาธิเสร็จนะครับผมก็อ่า ซื้อเกลือแร่นะครับเกลือแร่ที่ ตัวดังใน TikTok ด้วยนะครับอ่าวอตดิกนะครับวอตดิกผมอ่านี่ นะครับ ผมก็สั่งมาแบบเป็นก้อนนะครับก้อนห้ากิโลนะครับเอามาแขวนไว้นะครับเอามาแขวนไว้ วัวของผมจะไม่ได้ฉีดยาบำรุงอะไรเลยนะครับไม่ได้ฉีดยาบำรุงนะครับแล้วก็ไม่ได้ ให้อาหารข้นนะครับผมจะเน้นแค่หญ้าสดกับฟางข้าวแค่นั้นเองนะครับส่วนวิตามินผมก็จะได้ วิตามินก็จะได้มาจากเกลือแร่นะครับผมจะเลือกเกลือแร่เอานะครับเลือกเกลือแร่เอาตัวไหนที่ ตอบโจทย์สำหรับ เราเลี้ยงวัวบ้านๆนะครับทุนน้อยนะครับทุนน้อยลดต้นทุนนะครับเลี้ยงแบบปล่อยไล่ทุ่งนะครับนี่ผมก็จะเลือกมานี่ครับ บำรุงเขานะครับจะไม่ได้ฉีดยาบำรุงเลยนะครับ นี่ แม่ขาวกำลังเลียกินอยู่ครับนี่ นี่ นี่ ไม่ไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรให้อาหารเสริมหลังคลอดหรือว่าก่อนคลอดเลยนะครับจะเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่อันนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้ที่เป็นหนุ่มครับนี่ ตัวผู้ที่เป็นหนุ่ม ตัวขาวนี่ก็เป็นแม่สาวนะครับแม่สาวนู่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ปีนี้นะครับปีนี้น่าจะได้ผสมนะครับปีนี้ผมจะผสมละนะครับพอเขาเป็นสัตว์เดี๋ยวผมก็จะผสมละนะครับอันนี้อันนี้แม่คลอดลูกแรกนะครับลูกแรกอ่าลูกแรกของผมเองนะครับแม่เขาก็มาคลอดที่นี่นะครับแม่เขาก็มาคลอดที่นี่แล้วก็ผสมแล้วก็คลอด ลูกสาวนะครับลูกสาวให้ผมนะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับของเขาก็คลอดเองนะครับก็คลอดเอง วัวของผมทุกตัวคลอดเองหมดเลยนะครับ ไม่ผมไม่ผมไม่ได้ทำคลอดเลยนะครับไม่ได้ทำคลอดเลยมา อ่าเฝ้าระวังอยู่นะครับเฝ้าระวังอยู่ เฝ้าระวังทุกตัวนะครับเฝ้าระวังทุกตัวแต่ว่า อ่าก็ไม่เห็นเขาคลอดนะครับเขาแอบคลอดเองนะครับเขาแอบคลอดเอง อ่าเขาแอบคลอดเองนะครับ นี่มาเห็นอีกทีนึงก็เดินได้แล้วนะครับลูกเขา กินนมแล้วนะครับกินนมแล้วนะครับนี่ ก็จะเลี้ยงแบบนี้เลยครับเลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับนี่ นี่ นี่เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ คอกของผมก็จะทำดีหน่อยนะครับทำดีตั้งแต่แรกเลยนะครับทำดีตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่ อ่าเสาปูนนะครับอ่าไม้สักอย่างดีเลยนะครับพอดีมีไม้สักอยู่สองต้นนะครับที่สวนนะครับผมก็เลยตัดไม้สักมาทำเลยทำให้มั่นคงเลยนะครับนี่ทำให้มั่นคงอ่าจะแยกนะครับแม่นี้ก็อยู่กับลูกเขานะครับแม่ขาวก็อยู่ฝั่งโน้นกับลูกเขานะครับผมจะแยก อ่าเพราะว่าแม่ขาวเขาเป็นแม่คุมฝูงนะครับเขาจะชนตัวอื่นนะครับผมก็เลยแยกให้เขาอยู่ต่างหากของเขานะครับนี่ ส่วนไฟก็ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับติดทุกคอกนะครับติดทุกล็อกนะครับกางมุ้งให้เรียบร้อยนะครับกางมุ้งให้เรียบร้อยนะครับเวลากลางคืนหน้าฝนหรือว่า หน้าหนาวหน้าอะไรก็ เรื่องปัญหาเรื่องยุงนะครับก็ มีน้อยมากนะครับมีน้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยเพราะว่ากางมุ้งให้เขานะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็น คอกไก่นะครับเล้าไก่เก่านะครับผมก็ดัดแปลงนะครับพอดีเราเลี้ยงไก่แล้วก็พอดีหมานะครับหมามากัดไก่เรานะครับเราก็เลยเปลี่ยนเอาวัวเข้าไปอยู่แทนเอาไก่ออกนะครับนี่ ไก่ก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับนี่ ก็กางมุ้งให้หมดนะครับ นี่กางมุ้งให้หมด ช่วงนี้ผมก็ มีแต่ให้เกลือแร่นะครับเน้นเกลือแร่นะครับเน้นเกลือแร่ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับหญ้าก็จะหายากหน่อยก็จะมีแต่ฟาง ฟางอัดก้อนนะครับที่ผมอัดไว้นะครับนี่ ก็แข็งแรงนะครับอ้วนทุกตัวขนาดเลี้ยงลูกน้อยนะครับเลี้ยงลูกน้อยก็อ้วนนะครับเพราะว่า วัวของผมก็เป็นวัวไล่ทุ่งนะครับวัวบ้านๆวัวแบบ โรคเขาไม่ค่อยมีนะครับโรคเขาไม่ค่อยมีแข็งแรงนะครับช่วงเมื่อกี้นะครับช่วงเมื่อกี้ช่วง ต้นฤดูหนาวนะครับ แล้วไอ้โรคปากเท้าเปื่อยระบาดนะครับ คอกของผมก็ ไม่เป็นเลยนะครับไม่เป็นสักตัวเลยนะครับไม่เป็นสักตัวเลยแต่ละแวกนี้นะครับเป็นหมดนะครับ รักษากันหมดตังไปเยอะเหมือนกันนะครับของผมก็ ผมเน้นป้องกันนะครับผมเน้นป้องกันไว้เลยนะครับ พื้นนะครับพื้นคอกนะครับ พื้นคอกผมก็จะ ช่วงช่วงฝน ช่วงฝนนะครับผมจะเก็บกวาดเขาแบบไม่ให้เขานอนขี้เขาเลยนะครับแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงแล้งช่วงหนาวนี่ผมผมไม่เก็บนะครับผมไม่เก็บเพราะว่าผมจะให้เขานอนนอนอุ่นๆนะครับนอนขี้นะ นะครับนอนขี้เขานอนอุ่นๆนะครับผมจะไม่เก็บเพราะว่าเขาก็ไม่ชื้นนะครับนี่พื้นเขาก็ไม่ชื้นนะครับผมก็จะปูช่วงนี้ เขาคลอดลูกนะครับเขามีลูกน้อยผมก็เลยจะปูฟางให้เขานะครับนิดหน่อยนะครับพอลูกเขา แข็งแรงแล้วผมก็ไม่ได้ปูฟางนะครับจะปูตั้งแต่เขาแรกคลอดใหม่ๆนะครับจะปูให้เขานอนนะครับจะปูให้เขานอนนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ แข็งแรงทุกตัวครับแข็งแรงทุกตัวขนาดผมเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ผมจะใช้ทุนน้อยมากนะครับยาบำรุงอาหารถุงอาหารกระสอบอาหารข้นนี่ผมไม่ได้ให้วัวที่ฟาร์มผมเลยนะครับผมจะเน้นเป็นหญ้าสดกับฟางอัด ก้อนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ วัคซีนนะครับวัคซีนถามว่าวัคซีนผมทำไหมทำนะครับวัคซีนนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับวัคซีนนี่ก็ปศุสัตว์นะครับปากปากเท้าเปื่อยก็ปศุสัตว์นะครับอ่าก็ทำนะครับก็ทำทุกปีนะครับพอถึง ช่วงเดือนที่ปศุสัตว์ มีวัคซีนมาแล้วก็ทำนะครับเราก็ทำแล้วก็ฉีดนะครับนี่ คอกวัวนะครับ ก็ ยาฆ่าเชื้อนะครับ ที่ปศุสัตว์ก็มีนะครับก็ขอได้นะเป็นหัวเชื้อขวดเล็กๆนะครับเราก็มาฉีดพ่นในคอกวัวของเราได้นะครับนี่ป้องกันไว้นะครับป้องกันนี่ แห้งนะครับแห้ง ลูกเขาก็แข็งแรงนะครับลูกเขาก็แข็งแรงดีนะครับแข็งแรงดีทุกตัวนะครับไม่เอ่อบางฟาร์มนะครับบางฟาร์มก็ ขาไม่มีแรงบ้างนะครับขาไม่มีแรง ขาอ่อนขาเอ่อขาข้อขาหน้าพับบ้างเนี่ยนะครับมีมีปัญหานะครับมีปัญหาเยอะอยู่นะครับเพราะว่า อาจจะ เขาจะเลี้ยงแบบไม่ค่อย ไม่ค่อย บำรุงเรื่องเกลือแร่นะครับเหมือนผมผมนี่จะเกลือแร่นี่จะไม่ให้ขาดเลยนะครับถ้าใกล้จะหมดนี่ผมก็ ซื้อมานะครับถ้าไม่ซื้อผมก็สั่งออนไลน์นะไอซื้อที่ร้านในตลาดนะครับถ้าไม่เข้าตลาดผมก็สั่งซื้อออนไลน์มาเลยนะครับเผื่อไว้นะครับถ้าหมดก็แขวนเลยนะครับแขวนให้เขาได้กินนะครับเลือกเอาที่ตัวที่ มีประโยชน์นะครับมีวิตามินมีแร่ธาตุที่เหมาะสมกับวัวของเรานะครับ วัวเราของเราก็จะได้เวลากินแล้วก็จะได้แข็งแรงนะครับนี่ ฟาร์มของผมก็ฟาร์มบ้านๆนะครับเลี้ยงหลังบ้านนี่เลี้ยงหลังบ้าน น้ำก็ สองสามวันเปลี่ยนทีนึงครับน้ำสองสามวันเปลี่ยนทีนึงนะครับอันนี้ผมใส่ถังน้ำคุนะครับถังน้ำคุมาไว้ในคอกเผื่อเขาหิวตอนกลางคืนนะครับแต่ส่วนมากเขาจะกินก่อนเข้าคอกอยู่แล้วครับกินผมจะมีรางน้ำให้เขานะครับกินก่อนเข้าคอกอยู่แล้วส่วนกลางคืนเขาก็ไม่ค่อยกินครับเขามาเขาก็จะมา อ่าเลียเกลือแร่นะครับเลียเกลือแร่แล้วก็อ่ากินฟางนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาก็นอนนะครับ นี่เขาก็นอน ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวก็ เลือกสายพันธุ์ที่ แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ แข็งแรงแล้วก็ เป็นบ้านๆก่อนนะครับเป็นบ้านๆก่อนเพราะว่าสายพันธุ์บ้านๆสายพันธุ์วัวบ้านๆนี่เขาจะแข็งแรง เขาจะแข็งแรงนะครับแล้วก็การกินอะไรเขาก็กินง่ายครับกินแค่หญ้านะครับกินแค่หญ้ากับฟางทั่วไปนะครับไม่ได้เลือกหญ้านะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ ที่แพงๆนะครับก็เราต้องมีหญ้าเฉพาะนะครับให้เขากินนะครับ ส่วนหญ้าทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ต้องให้อาหารข้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือผมไม่ได้ให้เลยนะครับก็เลี้ยงนะครับแข็งแรงทุกตัวนะครับแข็งแรงทุกตัวก็ช่วงนี้ก็ราคานะครับราคาก็ ไม่ค่อยแพงนะครับเราก็ไม่หมดต้นทุนตรงนั้นเลยนะครับนี่ไม่หมดต้นทุนตรงนั้นที่จะไปซื้ออาหารให้เขานะครับนี่ เกลือแร่ที่ผมให้มาก็ อันนี้ชุดสองแล้วนะครับชุดสองผมเพิ่งแขวนเมื่อกี้นะครับเพิ่งแขวนเมื่อกี้ผมก็ลงคลิปเลยนะครับทำคลิปเลยนะครับหมดไปนะครับเลียแบบ เลียดีนะครับยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็มีประโยชน์เยอะนะครับมีประโยชน์มีแร่ธาตุเยอะนะครับก็ตอบโจทย์อยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับมาอัปเดตนะครับหลังจากที่ แม่วัวนะครับ คลอดลูกนะครับใน ในฟาร์มนะครับหมดทุกตัวแล้วนะครับผมเตรียมตัว แม่เขายังไงบ้างนะครับก็คือ ก็ให้ลูกเขากินนมไปปกติหย่าเองนะครับผมไม่หย่านะครับผมไม่หย่าลูกเขาออกจากแม่นะครับจน ให้แม่กับลูกเขาหย่านมกันเองนะครับนี่ นี่หย่านมกันเองเลยผมจะไม่แยกนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกเขาได้กินนมจนจน สุดท้ายนะครับจนแม่เขาเป็นสัตว์นะครับรอผสมในปีถัดไปเลยนะครับนี่ลูกเขาก็จะได้กินน้ำนม ได้เต็มที่นะครับเราไม่ต้องไปงดเขานะครับไม่ต้องไปงดเขานี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับเลี้ยงแบบผมนี่ก็ ถือว่าตอบโจทย์นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับหน้าใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงทดลองดูก่อนนะครับถ้าเรามีเวลานะครับเรามีเวลาเรารักจริงในการเลี้ยงนะครับเราค่อยขยับนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ ดีขึ้นนะครับราคา แพงขึ้นก็ได้นะครับนี่ นี่ เขาเลีย แม่ขาวนี่ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากนะ นี่อันนี้ก็มานอนกับแม่อื่นนะครับมาเล่นนะครับมาเล่นก่อนเพราะว่ายังไม่ค่ำนะครับนี่ มาอยู่นี่สามตัวสี่ตัวเลยลูกเขามาอยู่รวมกันหมดเลยนะครับ นี่ อยู่รวมกันหมดเลยเขาก็ไม่ชนนะครับไม่ใช่ลูกเขาเขาก็ไม่ชนครับเขามาเล่นด้วยกันได้นะครับนี่ มาเล่นด้วยกันได้นี่ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวอยู่นู่นฝั่งโน้น อยู่กับแม่เขานะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นี่ ก็นี่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ติดไว้ให้เรียบร้อยนะครับตอนกลางคืนก็ ไม่เป็นห่วงนะครับ เรื่องหมาเรื่องอะไรก็ ผมล้อมรั้วอย่างดีเลยนะครับนี่ ตะแกรงลวดนะครับล้อมรั้วอย่างดีนะครับ ปีนี้นะครับได้สามหนุ่มนะครับหนึ่งสาวนะครับตัวแดงนี่ก็คือ ตัวผู้หมดเลยนะครับ ตัว แม่ก็คือ ตัวสีขาวนะครับนี่ นี่สวยๆเลยนะครับ ปีหน้าก็ ถ้า ผสมอีกแม่พันธุ์เก่าก็มีอยู่สี่ตัวนะครับแล้วก็มีแม่พันธุ์ ตัวสาวนะครับพร้อมผสมนะครับอีกสองตัวนะครับปีหน้าผมจะผสมอยู่หกตัวนะครับหกตัว อ่าหกตัว อ่าปีหน้านะครับ ที่ผสมแม่เขาก็สี่แล้วแม่สาวอีกสองก็เป็นหกตัวนะครับเดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ฟาร์มเล็กๆฟาร์มบ้านๆนะครับลูกจะดกหรือเปล่านะครับจะออกลูกให้ทุกปีไหมนะครับเจอปัญหาอะไรบ้างผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ